สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า มาตามกันต่อกับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งจ้าแนวทางฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายแนวทางวันที่ 28 เดือน 4 เดือนเมษายน 2568 มื้อนี้เป็นวันจันทร์จ้า มาพบกับแนวทางของไอ้จอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้าสำหรับฮั่งเส็งของวันที่ 25 วันศุกร์ที่ผ่านมาจ้า ฮั่งเส็งรอบเช้า เด่น 2 กับ 5ผลของรอบเช้าจ้า 682 06สำหรับ 82 แนวทางของเฮาเขา 28 ตัวเน้นเต็มเต็ม เด่น2หรือ2มาล่าง 06 ผ่านไป รอบเช้ากับรอบบ่ายมื้อนี้แนวทางชนเนาะ2กับ5เบิดเลยเนาะจ้าสำหรับรอบบ่ายกับ2กับ5ผลของรอบบ่ายจะ07498สำหรับแนวทางของเฮารอบบ่ายนี่ถือว่าพลาดไปเนาะจ้าสำหรับแนวทางฮั่งเส็งของเฮามาวันที่ 25จ้ะที่ผ่านมาถือว่ามา เต็มเต็ม รอบเช้าจะ8228จากตัวเน้นเต็มเต็มจากวันที่ 28มื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้า ฮั่งเส็งรอบเช้าจ้าเด่น 8 กับ 2 อีก ได้แต่ 8 กับ 2 อย่างเดียวเลย 8 และ 2สายวิ่งสายรูดของเฮามักตัวใดชอบตัวใดนำไปวิ่งไปรูดได้จ้า ถ้ามักถ้าชอบเนาะ8จับคู่80 86 87 81 84โอ้ สำหรับเด่น 2 0 2 6 2 7 2 4 2 9สำหรับคู่เด่น28บริจับเลยเนาะ สำหรับรอบบ่ายเด่น2กับ6 2 0เสาบ่าย29 27 20 24ต่อด้วย26สำหรับเด่น6 6 8 6 9 6 7 6 4คู่สุดท้ายคือ60เดี๋ยวมาเบิ่งโต๊ะเน้นกันก่อนจ้า รอบบ่ายเน้น 6760 6760 2024รอบเช้าก็เน้น 20 27 86 84 คู่สุดท้ายสำหรับ 84 อยู่มุมสุดท้ายเห็นอยู่เนาะ เรียบร้อยจ้ะนี่คือแนวทางหุ้นฮั่งเส็งวันที่ 28จะแนวทางมื้อนี้ก็คือตามนี่เลยจะมักตัวได้ชอบตัวได้เปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละกันเนาะเผื่อมีตัวมักตัวชอบก็จังคอยตามเนาะจ้ะบ่มีตัวมักตัวชอบมันก็คือสามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้ะมื้อนี้ค่อยมาปังๆค่อยมาเต็มๆทั้งเช้าทั้งบ่ายทั้งบนทั้งล่างเลยละกันเนาะจ้ะ ขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจะขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกๆคอมเมนต์จากขอให้โชคๆมันๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆนอกจากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ รอจะเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้จ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า